สวัสดีจ้าสวัสดีจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่เปน่า Channel ค่ะ วันนี้น้องจะพาทุกคนไปกินปิ้งย่าง Hotpot กระทะร้อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูจำนวนการ bet นะคะ ว่าเขาให้เรา bet อยู่ที่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวน้องจะ bet ที่ สามสิบ บาทเนี่ย อ่ะ กดหมุนเองไปเลยจ้า อ่ะ ได้กินอะไรไหม โอ้ยรอบแรกยังไม่ได้กินอะไร รอบที่สองนะคะ ก็ยังไม่ได้กินอะไรนะคะ เนื้อสัตว์ผักปลายังไม่ได้กินเลยจ้า อ่ะ รอบที่สี่แล้วค่ะ อ่ะ ได้กินเห็ดนะคะ รอบนี้ ยี่สิบสี่ บาทจ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูจำนวนการ bet ใหม่นะคะ อ่า น้องจะ bet อยู่ที่ สี่สิบ บาทแล้วกันทุกคน ว่าจะได้กินเนื้อนะคะ อ่ะ ได้กินอะไรไหมอ่ะ ได้กินกุ้งค่ะ อยากกินเบคอนจังเลยอ่ะทุกคน หิวเบคอน แปดสิบ บาทนะคะ อ่ะ ได้กินข้าวโพดย่างค่ะทุกคน ได้กินอะไรไหมอุ้ยไม่ได้กินอะไร อยากกินเนื้อจังเลยอ่ะทุกคนมาแล้วค่ะ สี่ร้อย บาทค่ะ ดอกนี้ โอ้โห อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย หั่นหั่นแร่ๆนะคะ อ่า ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อเนื้อปิ้งย่างกันในจำนวน หก บาทบ้างนะคะทุกคน หุยดอกนี้นะคะ เต้าหู้กับเห็ดจ้าทุกคน อ่า ไปต่อเรื่อยๆนะคะ ซื้อรอบหมุนอัตโนมัติแล้วนะทุกคน กินเรื่อยๆ กินรันๆนะคะ อ่า อีก ยี่สิบห้า รอบค่ะ อีก ยี่สิบสี่ รอบค่ะทุกคน โอ้ย ไม่ค่อยมีอะไรให้เรากินเลยเนาะ เบ็ดที่ หก บาทนะคะ เอากุ้งมาแล้วค่ะ สิบสอง บาทกุ้งย่างนะคะ อ่า ปิ้งย่างนะคะ ชักอร่อยแล้วค่ะทุกคน อีก ยี่สิบ รอบของเราจ้า อีก อ่า เดี๋ยวเราจะมาเบ็ดที่จำนวนนะคะ เบาๆค่ะ สี่ บาทนะคะ มีให้เรากินไหมนะคะ สามสิบ รอบกดเทอร์โบไปเลยจ้า ร้อนๆทันใจนะคะทุกคน อีก ยี่สิบเจ็ด รอบของเราจ้าตอนนี้นะคะ อ่า มาแล้วค่ะ ฮอตนะคะ หูย แต่ไม่ได้อะไรทุกคน อ่า มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร ใยบัวเหรอ อ่า แล้วก็เต้าหู้ เอากุ้งค่ะ โอ้โห ไหลเรื่อยๆเลยทุกคน อ่า ไปต่อค่ะ ยี่สิบสอง รอบของเรานะคะ อ่า ก็จะมีร้อนควันขโมงนะ อ่า เห็ดมาแล้วค่ะ ร้อนไฟลุก ร้อนสุดๆนะคะ อ่า เนื้อ ได้กินเนื้อแล้วทุกคน อ่า เขาก็จะร้อนขึ้นให้เราเรื่อยๆนะคะ ลันๆไปเรื่อยๆค่ะ อีก สิบหก รอบของเราจ้า โอ้โห ฮอตขึ้น สาม ตัวนะคะ แต่ก็คีบไม่ติดนะทุกคน ไปแล้วค่ะ สิบสี่ รอบของเรา อีก สิบสาม รอบนะคะ อีก สิบสอง รอบจ้า อ่าก็เงียบๆนะคะ ยังไม่ได้กินอะไรหิวๆแล้วค่ะ ฮอตช่องกลางมานะคะ แต่ก็คีบไม่ติดอ่ะมันสำปะหลังมาค่ะ ฮอตอ่ะมาแล้วค่ะ อ่ะอีกค่ะ ไหลต่อเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะไหลอีกค่ะทุกคน เก็บไปเรื่อยๆ เห็ดเข็มทองมา โอ้โห สุดยอดไปเลยจ้า อ่ะ อีกสี่รอบของเรานะคะ อีกสามรอบของเราค่ะ อ่ะ ยังได้กินข้าวโพดค่ะ ยังได้กินอะไรอะเลือดหรอทุกคนค่ะ อ่ะ ยายบัวมาแล้วค่ะโอ้รอบสุดท้ายนี้ไม่ได้กินอะไรนะคะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มเอมแล้วนะคะ ตอนนี้ อิ่มอุดมแล้วก็พอแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะ และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้า สวัสดีค่ะ